เราก็จะได้ไปแข่ง World Solar Challenge หรือว่าแบบการแข่งรถพลังงานแสงอาทิตย์ชิงแชมป์โลกด้วย
สุดยอดเลยก็คือเราอาจจะได้แบบมีสตาร์ทอัพเป็นของตัวเองตั้งแต่ตอนเรียนอยู่เลยปะ
ก็เป็นได้ใช่ครับ ถ้าคุณมีไอเดียที่เจ๋งพอ เราสามารถ clean up dirty energy ได้ แล้วเราก็สามารถพึ่งพาพลังงานสะอาดมากขึ้นได้ในอนาคต
สวัสดีค่ะทุกคนโมข้าจาก SHARE STUDY นะคะ
โอ้
วันนี้ก็จะมา
เจ้าแม่ตัวตึง
ทัวร์มหาวิทยาลัย Stanford University กันโอ้แต่วันนี้แปลกหน่อยคือ ไม่มีแขกรับเชิญเนาะตอนเนี้ยคือแขกรับเชิญเขาอยากแบบเปิดตัวพิเศษเล็กน้อยกำลังมาอยู่ เดี๋ยวดูกัน แขกรับเชิญมาแล้วค่ะทุกคน
มาแล้วครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อย
ครับ สวัสดีครับทุกคนชื่อเพชรนะครับ ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งที่ Stanford แล้วก็เรียนคณะวิศวะพลังงานหรือว่า Energy Science Engineering ครับ ก็ได้รับทุนปตทสผมาเรียนที่นี่ โดยเงื่อนไขก็คือจบปตรีในระยะเวลา 5 ปี
ตอนนี้เรากำลังอยู่ไหนกันนะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาพี่รวงข้าวไปดู main quad นะครับ ซึ่งก็คือเป็นอาคารเรียนหลักของ Stanford ก็ไม่ได้มีแค่อาคารเรียนนะ จริง ๆ แล้วแบบเขาก็มีแบบสถาปัตยกรรมอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าเขาจะ shape ให้เป็นแบบสี่เหลี่ยม ถึงเป็นแบบ quad อะ quadrilateral เนาะ จะมี Memorial Church ก็คือเหมือนเป็นโบสถ์ประจำมหาวิทยาลัย ก็ตรงนี้ที่เป็น hallway ของ main quad นะครับ ก็จะมีเลข class of ต่างๆอะอยู่ตรงพื้น ถ้าเกิดว่าเรามองไปข้างล่างเนาะ ซึ่ง class of ต่างๆที่ว่าเนี่ยมันก็จะลงท้ายด้วยเลข 2 หลักเป็นหลัก อย่างผม class of 27 ก็คือจะแทนด้วยเลข 27 ซึ่งเขาก็จะมีเลขตั้งแต่ 00 ถึง 99 เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ The Claw นะครับ ซึ่งThe Claw เนี่ยก็คือแปลว่ากรงเล็บเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำพุแลนด์มาร์คที่อยู่ตรง main campus นะครับ ซึ่ง tradition ของเด็ก Stanford ก็คือเราจะชอบไป fountain hopping หรือว่าไปกระโดดลงน้ำพุกัน อันนี้ก็เป็นแบบสิ่งที่เด็กทุกคนเลยชอบทำกันตอนเปิดเทอม เพราะว่าช่วง fall หรือว่าช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยอากาศมันกำลังแบบ กำลังอุ่นเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีวันนั้นวันที่แบบอากาศร้อนๆเนาะเราก็กระโดดลงเล่นน้ำพุกับเพื่อนก็สนุกดีเหมือนกัน
ลองโดดเลยได้ไหม
โดดเลยเหรอ
เออ
ชุดนี้เลยนะ
ใช่เปิดเทอมวันแรกด้วยนะคะ
อย่าดีกว่าพี่ อย่าดีกว่า เปิดเทอมวันแรกของ winter นะ ต้องใจเย็นๆเราก็พาพี่รวงข้าวมาที่ Green Library นะครับ ซึ่งGreen Library เนี่ยจะเป็น Main Library ละกัน เป็นห้องสมุดหลักของ campus ของ Stanford เป็นห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีทั้งโซนอ่านหนังสือที่แบบเราจะได้โฟกัสคนเดียวเงียบๆ แล้วก็มีโซนที่เป็นแบบ interactive โซนอะก็คือเหมือนเราจะทำงานกลุ่มกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งทำงานในห้องสมุดชิลๆนั่งคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราพาพี่ลงเข้าไปดูกัน
ตอนนี้เราสองคนก็เพิ่งออกมาจากห้องสมุดกันนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้อัดวิดีโอข้างในในห้องสมุดอะคือนอกจากว่ามันจะมีที่เงียบๆบรรยากาศดีๆให้อ่านหนังสือแล้วมันยังมีห้อง game room ด้วยในห้องนี้แบบมีแบบบอร์ดเกม มีอะไรอีกนะ
มีทุกอย่างเลยครับใช้คำนี้แล้วกัน คือมีตั้งแต่บอร์ดเกม ยันโต๊ะปิงปองเนาะแล้วก็ยัน PlayStation เขาเพิ่งซื้อ PlayStation 5 มาด้วย เออ ไม่ได้อยากจะขิงเท่าไหร่อะไร
โอ้โห
แล้วก็มี Xbox มีอะไรอย่างงี้หมดเลย Nintendo ด้วยนะครับ ก็แบบเป็น environment ที่อยากให้แบบเด็กมีmoment ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่แบบทำงานมาเออประมาณนั้น
โอ้เครียดอ่านหนังสือเครียดๆก็แบบมาพักเล่นเกมได้อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากพักเล่นเกมก่อน แล้วค่อยไปทำงาน
อันนี้ก็แล้วแต่ strategy แต่ละคนเนาะ
แล้วแต่ strategy แต่ละคนครับนะเอาเรื่องการเรียนก่อนละกันเนาะ คือเรารู้สึกว่าเขาก็มี requirement บางอย่างที่แบบ prepare students to be like a good global citizen เหมือนกับเขาก็จะมีสอนเรื่องwhy college แล้วก็เรื่องการเป็นพลเมืองที่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีอีกคอร์สหนึ่งที่เป็นคอร์สบังคับก็คือเรื่องของการเขียน เหมือนกับเวลาเราเป็นเด็กมหาลัยเราจะต้องแบบมี writing paper writing แบบ research articles อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ คอร์สนี้ก็เป็นคอร์สที่ prepare เราให้พร้อมสำหรับส่วนนั้น คอร์สที่เพชรลงเรียนหลักๆ ก็จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับ energy เป็น core requirement ของ major แล้วกัน มันก็จะมีทั้งที่เป็นแบบ seminar ก็คือเหมือนเราไปฟัง speaker พูดอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขามีความคิดยังไงเกี่ยวกับการพัฒนาพลังงานในรูปแบบต่างๆเนาะทั้งแบบปิโตรเลียมหรือว่า renewable หรือว่านิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีทุกแขนงเลย แล้วมันก็จะมีคนที่มาพูดเกี่ยวกับการลงทุนในส่วนของพลังงานด้วยนะครับเพราะว่า Stanford คือขึ้นชื่อเรื่อง Silicon Valley ถูกปะแล้วก็มันก็จะมี venture capitalist หรือว่า VC เนี่ยมาเป็น speaker ใน seminar ต่างๆ หรือแม้แต่แบบเป็น lecturer ในบางคลาสด้วยเหมือนกันนะ แล้วเขาก็จะมา fund แบบเด็กที่มาลงคลาสกับเขานี่แหละ ให้แบบมีการลงทุนในสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับด้านพลังงาน
โอ้โหสุดยอดเลยก็คือเราอาจจะได้แบบมีสตาร์ทอัพเป็นของตัวเองตั้งแต่ตอนเรียนอยู่เลยปะ
ก็เป็นได้ใช่ครับ ถ้าคุณมีไอเดียที่เจ๋งพออะไรเงี้ย แล้วก็คุณมี connections คุณพร้อมที่จะเข้าหา VC ทั้งหลาย Stanford เพิ่งเปิด School ใหม่ ชื่อว่า School of Sustainability หรือว่าความยั่งยืนอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สของเขาก็จะโฟกัสไปที่พลังงานทางเลือก ก็จะมีทั้งเรื่องการทำแบตเตอรี่ Solar Energy Wind Energy อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่แบบการดักจับคาร์บอนนะครับ ซึ่งเป็นการแบบเหมือนกับ clean up เนาะ carbon emissions ในแบบชั้นบรรยากาศของเราด้วย
ซึ่งแบบบอกทุกคนไว้เลยว่าคอร์สแนวด้านแบบพลังงานแล้วก็ปิโตรเลียมเนี่ยค่อนข้างแบบเป็นคอร์สที่แทบไม่มี offer ที่มหาลัยอื่นๆในอเมริกาเลยแต่ว่าสแตนฟอร์ดก็เป็นหนึ่งในมหาลัยที่โด่งดังในด้านนี้ด้วยถ้าใครที่สนใจนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างที่แบบสแตนฟอร์ดแตกต่างจากที่อื่นก็คือที่อื่นเนี่ยวิศวกรรม ทางฝั่งพลังงานเขาจะ offer เป็นปิโตรเลียมเป็นหลักเนาะแต่ Stanford เขาจะเรียก major ของเขาเลยว่า Energy Science and Engineering ก็คือวิศวกรรมพลังงาน แล้วเขาโฟกัสโดยรวมเนาะไม่ใช่ว่าคุณเรียนแค่ปิโตรเลียมอย่างเดียว แต่คุณเรียนเรื่องพลังงานสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็ในอีกมุมหนึงก็คือ Stanford จะไม่ได้ offer แค่คอร์สพลังงานสะอาด แต่เขาจะ offer คอร์สบางอย่างที่เกี่ยวกับปิโตรเลียม เพื่อให้คนที่ไป work ใน field energy เนี่ยสามารถรู้ข้อดีข้อเสียของพลังงาน fossil fuels ก่อนหน้านี้ และสามารถ solve ปัญหาที่มีอยู่ แล้วก็ introduce renewable energy transition ได้นั่นเอง
แล้วเพื่อนๆที่นี่เป็นไงบ้างแบบด้าน diversity ของมหาลัย
ถ้าเกิดว่าเป็นมุมของเพชรเนาะเพชรอยู่หอ Energy Theme House นะครับ ก็จะเป็นหอเกี่ยวกับแบบเรื่องของ STEM แล้วก็พลังงานเป็นหลักเลย ซึ่งมันก็จะรวมคนที่สนใจด้านนี้มา เรารู้สึกว่า diversity ในหอคือแบบ wide range มาก ประมาณว่าโอเคมันมีเด็กอเมริกาด้วย แต่แบบมันไม่ได้ dominate หอ เพราะปกติแล้ว87%ของเด็กที่มา Stanford รุ่นนี้ก็คือเป็นเด็กอเมริกา แล้ว 13%เป็นเด็ก international แต่ในหอคือแบบมันประมาณว่าเด็กอเมริกาครึ่งหนึ่งแล้วเด็ก international ครึ่งหนึ่งเลย แล้วมันก็มีคนมาจากหลากหลาย background มาก มีทั้งคนที่มาจากดูไบ ตุรกีมาจากแทนซาเนียอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเป็นประเทศในแอฟริกาเนาะ แล้วก็มีคนที่มาจากอเมริกาใต้ มีคนที่มาจากเอเชีย ก็คือเราด้วยนั่นแหละ เออ ประมาณนั้น
อ่า
ซึ่งมันก็แบบมี discussion ที่หลากหลายมาก เวลาเราพูดถึงเรื่องพลังงาน เพราะแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศเนี่ย มันก็มี landscape ของพลังงานที่แตกต่างกันออกไป แล้วเราไม่ได้แบบคุยกันแค่เรื่องจริงจังนะ เราไป hang out กันบ่อยมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น school day ปกติก็คือ เราจะมี lunch ด้วยกันแบบ 5 วันต่อสัปดาห์เลย ตอนที่เราเรียนด้วยกัน จริงๆแล้ว 7 วันต่อสัปดาห์ แต่ว่าแบบบางวันเพื่อนก็ไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยFriday night นะครับ เราจะมี hang out กันก็คือเราจะไปปาร์ตี้
อ่า frat parties
frat party ใช่ครับ ไปกันทั้งแก๊งเลยเป็นหออะไรอย่างเงี้ย20กว่าคนขนกันไป เออ ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแบบ frat party in general อาจจะแบบไม่ได้สนุกเท่าแบบปาร์ตี้ในไทยขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคนที่สนใจมาเรียนอเมริกาก็อาจจะแบบมาลองเข้า frat party เป็น experience เอาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบก็ don't expect too much from it ประมาณนั้น
ทำไมถึงคิดว่าไม่สนุกเท่าของไทย
เรารู้สึกว่าแบบคนเยอะเกินไป แล้วก็เหมือนเพลงที่เขาเปิดในปาร์ตี้มันก็แบบไม่ใช่ vibe ที่เราแบบชินขนาดนั้น เพราะมันก็เป็นแบบเพลงของอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีเราก็ไม่รู้จักเพลงเนาะ เราก็แบบเออมั่วๆไปเต้นตามเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะต่างกับเพลงในปาร์ตี้ในไทยที่แบบอ่ะเปิดเพลงอะไรเราก็รู้จัก อันนี้เรามาโฟกัสที่ sustainability แบบ facility กันบ้างแล้วกัน มันจะมีแลบหลายแลบมากที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาด รวมถึงการแบบ clean up เนาะemission ที่ปล่อยมานะครับในบรรยากาศ ซึ่งตอนนี้แลบที่เพชรสนใจก็จะเป็น lab carbon capture and sequestration ก็คือการดักจับคาร์บอนนั่นเอง ซึ่ง professor ใน lab นี้เนี่ยก็คือ professor ที่ทำงานอยู่ที่รัฐบาลของโจไบเดนเนาะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาตอนนี้ แล้วเขาก็เพิ่งกลับมาจาก การทำงานใน Department of Energy เลย เออ ซึ่งเราก็สนใจจะเข้าแลบนี้นะครับ แล้วเราก็เขียนใน essay ที่เข้า Stanford ไปด้วยว่า เนี่ย I อยากมา work กับ you นะ เพราะว่ามันเป็น aspect ที่น่าสนใจมาก และคิดว่าน่าจะพาแบบประเทศที่เป็น developing countries like ประเทศไทยด้วยเหมือนกันเนาะ ไปถึงจุดที่แบบ เราสามารถ clean up dirty energy ได้ แล้วเราก็สามารถพึ่งพาพลังงานสะอาดมากขึ้นได้ในอนาคต เออประมาณนั้น
อันนี้ก็แบบแนะนำน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสมัครเข้ามหาวิทยาลัยอเมริกาไปด้วยในตัวนะว่า เวลาที่มหาลัยถามเรื่อง why college อะคือไม่ใช่แค่ว่าเราพูดถึงจุดดีของมหาลัยอย่างเดียว แต่เราต้องดูว่าสิ่งที่เรา passionate in และเราสามารถไป contribute อะไรให้กับมหาลัยนั้นได้ด้วย และว่าเราจะ fit กับมหาลัยนั้นยังไง
ใช่ ถูกต้องเลยครับ อย่างที่พี่รวงข้าวบอกเลย เหมือนเราก็ต้องสร้าง unique contribution ให้กับมหาลัยด้วยแหละ เพื่อที่มหาลัยจะได้รู้ว่า โอเค you จบไปแล้ว you จะสร้าง impact อะไรบ้าง ให้กับ society ของเรา ตอนนี้เราอยู่ใน engineering quad นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตึกชื่อว่าหวง Engineering Center นะฮะมันก็เป็นที่อีกที่หนึ่งที่แบบพวก engineering major มา hang out กันอะไรเงี้ย แล้วก็แลนด์มาร์กอันหนึ่งที่ แบบทุกคนน่าจะสนใจก็คือ solar car นะครับ หรือว่ารถพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ คือถ้าเราเคยเห็นแบบรถแข่งแบบ Formula One อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีเครื่องยนต์แล้วก็ดูเรื่องของแบบน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นหลัก แต่ว่าที่ Stanford เราแคร์เรื่องของ sustainability หรือว่าความยั่งยืนเนาะในด้านของพลังงาน เราก็เลย invest ในแบบพวกรถที่มันใช้พลังงานสะอาด อย่างเช่นรถพลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าแบบมีสปอนเซอร์หลาย บริษัทเลยที่มา invest กับเรา เราก็จะได้ไปแข่ง World Solar Challenge หรือว่าแบบการแข่งรถพลังงานแสงอาทิตย์ชิงแชมป์โลกด้วย ตอนนี้เพชรก็สนใจด้านนี้อยู่ แล้วก็เคยไปฟัง meeting ของ Solar Car Team มาแหละ แล้วก็อาจจะเข้าในเร็วๆนี้ อันนี้ก็ต้องติดตามกัน
ตอนนี้น้องเพชรก็กำลังจะต้องไปเข้าเรียนคลาสแรกของ Winter Semester Winter Trimester
Winter Quarter
เพราะฉะนั้นใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อน้องเพชรไปได้เลยที่
ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ IG ส่วนตัว HPBO แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบเรื่องการสมัครมหาลัยเป็นพิเศษนะครับ มหาลัยในอเมริกาเนาะก็ติดต่อมาได้ทางเพจที่เพจทำได้เลยครับ ชื่อเพจ Jiaranai Academy เนาะก็รอคุยกับน้องๆทุกคนอยู่นะครับ
ใครมีคำถามอะไรก็ไปถามได้เลยนะคะ แล้วก็ทัวร์ของเราก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะว่าเรากำลังเดินไปได้แค่ครึ่ง campus อยู่เลย เพราะฉะนั้นลิลี่ก็จะมาพาเราทัวร์ต่อนั่นเองแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีทุกคน เราชื่อลิลี่นะ เรียนอยู่ปี 3 แล้วก็เป็นนักเรียนทุนเหมือนรวงข้าว แล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ Computer Science ที่ Stanford
โอเคงั้นเราก็จะไปพาทัวร์ต่อกันนะคะ